สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนอะมีสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกมาในคลิปนี้นะคะ การอ่านคลิปแบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราก็เรามี ไอ ดี ไลน์ ที่คลิปแล้วก็รายละเอียดค่าครูอยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ มาตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพเป็นยังไงของคนรัก ที่เกิดราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะใบแรก สิบเหรียญ เงินทรัพย์สินมรดกที่ดิน เงินจากอสังหาริมทรัพย์กำลังจะเข้ามาหาคุณ เงินก้อนใหญ่ เงินโชคลาภ เงินที่มาจากครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่ มีครอบครัวดีนะ มีครอบครัวคอย support คอยดูแล คอยสนับสนุนเนอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องของเงินนะคะ เนี่ยเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นสิบเหรียญเลยนะ เยอะ เงินเยอะ เงิน เงินแบบเศรษฐีเลยนะคะ ได้รับเงินก้อนนี้แล้วคุณเศรษฐีเลย นะคะ มาดูกันต่อราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิก เปิดมาด้วยสิบเหรียญ เลิศ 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 ปังมาก ดูกันต่อ อือหือ สิบเหรียญแล้วมีหนึ่งเหรียญอีก โอ้โห คุณกำลังจะมีโชคก้อนใหญ่ในเรื่องของการเงิน ใครชอบเสี่ยงโชคติดไว้นะ เนี่ย เงินก้อนใหญ่ เงินที่มาจากมือที่มองไม่เห็น มาจากจักรวาล มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานมาให้คุณ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นงานใหม่ สังคมใหม่ อะไรใหม่ๆเนี่ย มันหรือธุรกิจใหม่ก็ได้ เอาเงินไปต่อยอดไปทำทุน ไปทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ย เนี่ย มันเป็นลักษณะของการ อืม เริ่มต้นเนาะ หมายเลขหนึ่งเนาะ เป็นลักษณะของโชคลาภ ในเรื่องของการเงินด้วยนะ ของขวัญของฝากของกำนันได้หมดเนาะ ให้คุณเปิดรับโอกาสดีๆนะคะ กำลังจะเข้ามาหาคุณเนาะ ดูกันต่อนะคะ ราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิก ว้าว Nine of Cups อัศวินถือถ้วยนะคะ คุณกำลังจะได้เจอเจอความสัมพันธ์ดีๆ เนาะ คนโสดมีเกณฑ์กำลังจะได้พบรัก คนนี้เขาเป็นคนอบอุ่นใจดี เป็นมิตรภาพดีๆ ที่กำลังจะมาหยิบยื่น เขาอยากจะมาศึกษา อยากจะมาดูใจ อยากจะมาทำความรู้จักกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่กำลังจะมาส่งมอบข่าวดี เรื่องดี คุณรอข่าวดีเรื่องอะไรอยู่เนี่ย คนที่อายุประมาณเท่ากันหรืออาจจะน้อยกว่านะ เขากำลังจะ เข้ามาหา เข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ ในเรื่องของงาน งานคุณจะราบรื่นเนาะ เงินก็ เงินก็ราบรื่นด้วย เงินเยอะด้วย เงินราบรื่นแน่นอนนะคะ ดูกันต่อนะ ราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเป็นยังไงบ้างนะคะ อืมกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณจริงๆแหละเนี่ย Page of Cups คุณรอข่าวอะไรอยู่ ข่าวในเรื่องของงานข่าวในเรื่องของเงินเนี่ยกำลังจะมีคนที่อายุน้อยกว่านำข่าวดีโชคดี มีโชคจากเด็กก็ได้เนี่ยมีโชคจากเด็ก มีโชคจากลูกหลาน คนในปกครองได้หมดเนี่ยเขากำลังจะนำโชคในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่มาให้คุณนะคะ อืมเด็กให้โชค <coughs> เรียกว่าเด็กให้โชคก็ได้นะคะ งานราบรื่น งานเรียบร้อย คุณจะได้เจอเจอกับ คนที่ดีอ่ะคนที่อบอุ่น มีมิตรภาพที่ดีๆมาให้นะคะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ หรือช่วงนี้อาจจะเสียเงินไปกับเรื่องของลูกหลานบุตรบริวารก็ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เกินกำลังที่คุณจะสามารถใช้จ่ายได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะใกล้เปิดเทอมหรือเปล่าเนาะใกล้เปิดเทอมต้องซื้อนู่นนี่นั่นให้บุตรหลานก็อาจจะต้องเอ่อจ่ายเงินไปกับ ลูกหลานบริวารก็ได้นะคะ ช่วงนี้เนาะ ดูกันต่อนะคะ ราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงอีกนะคะ อือหือเก้าเหรียญโห มีสิบเหรียญหนึ่งเหรียญมีเก้าเหรียญอีกอ่ะคุณเป็นคนขยันอึดอดทนสู้เขาเรียกว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะสวยสดและรวยมาก เงินกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณเป็นคนที่แบบ อืมยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเอง พึ่งพาตนเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาใครนะ คุณสามารถหาเลี้ยงชีพด้วยตนเองเนาะถึงไม่มีใครคุณก็อยู่ได้เนาะ อืมเขาเรียกว่าเงินเก้าเหรียญเงินก้อนใหญ่ เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากการทำงานของคุณเนี่ยมันเติบโตจนเป็นเม็ดเงินเนี่ยอนาคตเนี่ยเขาเรียกว่าอืม นั่งกินนอนกินเขาเรียกว่าอะไรอยู่ดีอ่ะอยากกินได้กินอยากซื้อได้ซื้ออยากใช้จ่ายมาจากเงินที่คุณมีนะเนี่ยมาจากเงินก้อนนี้ด้วยเงินโชคลาภเงินทรัพย์สินมรดกที่ดินครอบครัวและมาจากตัวคุณเองที่คุณเป็นคนสามารถหาเลี้ยงตนเองได้ด้วยนะคะอืมดูกันต่อ คุณเป็นคนเก่งเลยแหละเนี่ยทำงานที่เกี่ยวกับธุรกิจอ่าเป็นเจ้าของกิจการหรืองานที่อ่า พืชพันธุ์ต้นไม้ของสวยงามเนี่ยคุณก็จะทำได้ดีนะคะ ดูกันต่อนะคะราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิก การงานการเงินความรักโชคลาภมีเรื่องใดสิ่งใดที่พี่ไพ่อยากบอกอีกนะคะ อือหือสิบถ้วยดูสิชีวิตดีดีราศีพฤศจิก สิบเหรียญแล้วก็มีสิบถ้วยครอบครัวอบอุ่นเนี่ยมีบางคนกำลังจะได้แต่งงานคนโสดเนี่ยความรักเข้ามาแล้วคุณกำลังจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครจนไปถึงขั้นศึกษาดูใจจนถึงขั้นแต่งงานเนี่ยมีครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขมีลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นลักษณะของการ อืมได้เริ่มต้น ได้เขาเรียกว่าอะไรได้อยู่กินได้เริ่มต้นกับครอบครัวของตัวเองอย่างมีความสุขอ่ะอืม ดีจุง ดูต่อนะ อืม The Strength The Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะคะเป็นลักษณะของคนที่เข้มแข็งอึดอดทนสู้ ยืนได้ด้วยขาของตนเองแต่ว่าช่วงนี้ด้วยความที่คุณเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าคิดกล้าทำลงมือทำอะไรก็ได้เนี่ยมาจากมาจากความการที่คุณเป็นคนแบบมีความสามารถนะเขาเป็นลักษณะของคนที่มีความรู้มีความสามารถนะมี infinity เนะ แต่ว่าเขาอยากไพ่อยากบอกว่า ให้คุณนำความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณออกมาใช้ในการเจอเจอผู้คนในการแก้ไขสถานการณ์อะไรประมาณนี้เนาะถึงเราจะเป็นคนที่ดูแข็งดูกระด้างดูอย่างแบบดู สามารถจัดการกับเรื่องใดก็ได้เนี่ย แต่เขาอยากให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณเข้าไว้นะคะ แล้วมันจะดีนะคะมันจะดีขึ้นมันจะดีกับตัวคุณด้วยแหละคุณจะแบบ คนที่มองเข้ามาเขาจะเห็นว่าอ๋อคนเราแบบอ่อนหวานน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ ดูกันต่อนะคะ อืม เจ็ดดาบเจ็ดดาบเนี่ยคุณมีโชคจากการเสี่ยงเนี่ยเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะหรือมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางต่างประเทศทางไกลบางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศหรืออีกในหนึ่งช่วงนี้ให้ระวังคนคิดร้ายคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อขโมยขโจรไปไหนล็อกบ้านดูรถกุญแจอะไรให้เรียบร้อยกระโปรงกระเป๋าอย่าละเลยนะคะมีมีโอกาสที่จะเจอเจอกับคนหน้าไหว้หลังหลอกประมาณนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือที่บ้านหรือ รอบตัวที่เราเดินทางไปนะคะ มีเกณฑ์กำลังจะเจอผู้คนแบบหน้าไหว้หลังหลอกอะ จากการที่เราเดินทางหรือคนที่มีลักษณะลักเล็กขโมยน้อยเออประมาณนี้ก็ให้ระวังนะถือว่าพี่ไพ่ออกมาเตือนออกมาบอกนะคะหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศก็ได้นะคะ ขออีกสองใบราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะคะประจำเดือนพฤษภาคมการงานการเงินความรักโชคลาภเป็นยังไงอีก อือหือ The Devil The Devil ก็เป็นลักษณะของอารมณ์ขุ่นมัว ขุ่นมัวหรือโดนเขาเรียกว่าโดนพลังงานในแง่ลบเข้าครอบงำนะคะหรือเป็นลักษณะของจิตใต้สำนึกหรือให้ระวังคนประเภทเนี้ยคนที่เป็นพลังงานในแง่ลบอ่ะชอบพูดอะไรลบๆชอบคิดอะไรลบๆแบบนี้ก็ให้ระวังแล้วก็ให้ห่างให้ให้อย่าไปอยู่ใกล้หรือเป็นอาจอาจจะเป็นลักษณะของ The Devil เนอะมันอาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์แบบสิบแปดบวกเออประมาณเนี้ย หรือไม่คุณอาจจะมีโชคถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน The Devil มันอาจจะหมายถึงเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเนี่ย เนี่ยออกมายืนยันสามใบเนี่ยนะเนี่ยโชคโชคโชคเนี่ยแล้วก็เงินเงินติดไว้เราบอกเลยเนี่ยราศี พฤศจิกคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับได้เงินมาจากเงินที่มาจากความเสี่ยงอ่ะเออ ขออีกใบหนึ่งนะคะ ราศีพฤศจิลัคนาพฤศจิ เอาใบนี้อ่ะโอ้โห The Magician ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณอธิษฐานร้องขออะไรไว้เนี่ย The Magician เป็นลักษณะของคนที่มีความรู้มีความสามารถรอบรู้รู้จัดการทุกสิ่งได้เนาะจากจากความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยไม่ว่าเรื่องใดคุณก็สามารถ เรียนรู้เร็วจัดการได้เร็วเนาะคุณเป็นคนว่องไวประมาณนี้นะคะงานกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตขยับขยาย นะคะในเรื่องของเงินเนี่ยมีโชคมีลักษณะเงินที่แบบ กำลังจะเข้ามา เนาะปาฏิหาริย์ในเรื่องของการเงิน ปาฏิหาริย์ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ความอบอุ่นในเรื่องของครอบครัวที่คุณกำลังจะได้เจอขอให้คุณรับไว้เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆนะคะเนี่ย The Magician เนาะ เขาเป็นลักษณะของคนที่ เขาเรียกว่า มีความโดดเด่นมีความโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารพูดแล้วได้เงินช่วงนี้ใช้วาจาให้เป็นเสน่ห์ หรือเป็นลักษณะของคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเป็นความก้าวหน้า เป็นนักวางแผนคุณกำลังจะได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรใหม่ๆเนาะอืมเขาเรียกว่าด้วย ด้วยเป็นเป็นลักษณะที่ อาจจะเป็นลักษณะที่ คุณมีปฏิภาณไหวพริบเป็นลักษณะที่สามารถเอาตัวรอดมาจากความที่คุณมีความฉลาดอยู่ในตัวคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆและตอนนี้คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีกว่าเดิมเนาะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นเรียนรู้เติบโต ในเรื่องของงานนะคะมีความคิดสร้างสรรค์มี ศิลปะ วาจาพูดแล้วได้เงินอย่างที่เราบอกนะคะอืมในเรื่องของ การเงิน The Magician ในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีรายได้หมุนเงินเก่งวางแผนในเรื่องของการเงินได้ดีนะคะ เจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์ เนาะ และมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการเสี่ยงทายเนี่ยดูสิสามสี่ใบเนี่ยคุณมีโชคแน่ๆจากการเสี่ยงนะคะโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงเงินที่มาจากการเสี่ยงโชค เนาะเราอ่านตามไพ่นะไพ่ออกมาแบบนี้จริงๆ โอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ขอให้ราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกมีโชคมีลาภมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เข้ามาในกระเป๋าเข้ามาในบัญชีนะคะเนี่ยทั้งเก้าเหรียญสิบเหรียญ ทั้ง Eight of Pentacles มันไม่ได้มาเรียงกันง่ายๆแบบนี้นะเออเราอ่านเปิดมาเราไม่เคยเจอใครที่แบบโอ้โหมาทั้ง The Magician ไพ่ Major นะเนี่ยไพ่ดีที่สุดนะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะขอให้ ได้รับเงินก้อนโต ได้รับเงินก้อนใหญ่ จับเงินแสน จับเงินล้านนะคะ ขออวยพรให้ได้รับแต่เรื่องดีๆ ข่าวดี โชคดี มีความสุข มีความสำเร็จเนี่ย ลูกหลานนำข่าวดี นำโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้เนี่ย เออ เนี่ย ลูกหลาน ให้ลูกหลานจับ จับ จับลอตเตอรี่ดูนะคะ มีความสุขในเรื่องของครอบครัวเป็นสิบถ้วยเลยนะคะ คนที่ คนโสดมีโอกาสได้แต่งงานนะคะ โอเค วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณรับไว้เป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเนาะ วันนี้เราลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ และก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแม่หมอด้วยนะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกทุกขวัญทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ